สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาววันเสาร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวหรือดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปด้วยกัน เอาละค่ะชุดนี้นะคะ แม่หมอจะมาอ่านไพ่ของชาววันเสาร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมชุดแรกนะคะ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรเราไปดูกันค่ะความรักของชาววันเสาร์นะคะ หกเหรียญ สิบถ้วย อ๋อ ขออภัยค่ะ สิบหกเหรียญ เก้าถ้วย สิบดาบ หนึ่งดาบนะคะ อัศวินไม้เท้า เจ็ดถ้วย ราชาถ้วย สองถ้วย เอ้ย ไม่ใช่สองถ้วย เทมเพรนค่ะ แม่หมอก็จะสับสนไพ่ชุดนี้หน่อยนะคะ เทมเพรนนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้าความรักของชาววันเสาร์นะคะ มีหกเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าถ้วย มันเหมือนกับว่าสี่ไม้เท้าอยู่ในใจแล้วนะคะ ก็ อืม เป็นช่วงในเดือนพฤษภาคม ชาววันเสาร์อาจจะเหมือนเปิดใจรับนะคะ เหมือนเปิดใจรับหรือว่า เอ่อ มีความสุขกับเรื่องของความรักนะคะ เป็นความสุขหรือว่าได้พบคนที่ถูกใจ ก็ได้ หรือว่ามีความรู้สึกอยากแบ่งปันความรู้สึกดีๆ มีความสุขนะ จากที่เคยเจ็บมาก่อน จากที่เคยเสียใจมาก่อน ก็อาจจะพบคนที่ถูกใจ พบความรักที่ดีนะคะ เหมือนเปิดใจนะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ เจอเนื้อคู่ เจอคนที่ตรงสเปค อยากจะเปิดใจให้นะคะ สี่ไม้เท้ามันเป็นความสำเร็จ มันมีสิ่งหนึ่งมันบางครั้งมันก็เหมือนกับว่า อืม มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก มันเหมือนเราต้องไขว่คว้ามา เราอาจจะเข้าไปเทคแคร์เขา ไปดูแลเอาใจใส่เขานะคะ หรือว่าส่งสารหมั่นเกี้ยวนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่เขาจะตอบรับมา ไพ่รอบตัวนะคะ เป็นไพ่เด็ก ถือไม้เท้า เอ้า ไม่ใช่ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็หนึ่งดาบ Temperance เหมือนเราต้องฟันฝ่า เราต้องใช้เวลาที่จะเข้าไปหาเขา นะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนเปิดใจและถูกใจ และต้องใช้เวลาในการ อ่า เหมือนกับพยายามที่จะ เรียนรู้นะคะ คนที่เราอาจจะแอบชอบเขาอยู่ได้นะคะ ชาววันเสาร์ เหมือนเราต้องเปิดใจและพยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามที่จะไปดูแล เทคแคร์ เอาใจใส่นะคะ มันเป็นความรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ นะ อาจจะเจอคนถูกใจแต่จะเข้าไปส่งข้อความหาเขาหรือว่าไปจีบเขาอย่างไรดีนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งในการที่จะ เข้าไปรู้จักนะคะ หรือว่ารอการตอบรับจากใครคนหนึ่งที่คุณถูกใจในเดือนพฤษภาคม ไพ่แนะนำนะคะ มีสองดาบ เก้าดาบ สองเหรียญ สี่ถ้วย ราชินีดาบ นะคะ มันเหมือนกับว่าเราต้องฟันฝ่า เราต้องพยายามที่จะ มันเหมือนกับความรักนี้ บางทีเราอาจจะไปชอบเขา แต่เขาไม่ชัดเจนกับเรา เขาอาจจะเฉยๆ นิ่งๆกับเรา หรือค่อนข้างเป็นผู้ชายแข็งแกร่ง ผู้หญิงแกร่งนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย บางทีเราอาจชอบเขา เขาอาจชอบเรานะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แสดง นะคะ แสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่นัก นะ ต้องพยายามสื่อสาร ต้องพยายามแบบ เอ่อ มันไม่ ไม่ลงตัวนะคะ นี่คือไพ่แนะนำว่ามันก็เป็นสองดาบนะ แล้วก็เก้าดาบ จากเรื่องราวที่ผ่านมาเรา เราเคยเสียใจมาก่อนก็ได้ เราเคยอาจจะเสียใจมาก่อน เราเอออาจจะผิดหวังมาก่อนนะคะ สองดาบก็เหมือนกับ เราก็ยังไม่รู้ว่าความรักนี้จะดีขึ้นมาไหม ถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะ มันจะลงตัวไหม มันก็รู้สึกว่าต้องพยายามนะคะ สำหรับชาววันเสาร์ ความรักอาจจะมีเข้ามานะคะ ให้เราสนใจ ให้เราพยายามที่จะสู้นะ พยายามที่จะไขว่คว้ามาได้ แต่ว่าอดีตเราก็เคยเจ็บ ดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่า เออ เหนื่อยเหมือนกันที่เราจะ เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ กับคนวันเสาร์นะคะ การที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งก็คงยากพอสมควร เพราะว่าเรื่องราวเก่าๆก็ยัง เคยเจ็บนะคะ แต่ชอบเขาเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ตอบสนองอะไรกับเรา มันเหมือนใช้ระยะเวลานะคะ ต่อไปเราไปดูชุดที่สองเนาะ คนโสดกันบ้างนะคะ ไพ่ของชาววัน วันเสาร์คนโสดนะคะ เก้าไม้เท้าหนึ่ง เก้าไม้เท้าเด็กถือดาบ เจ็ดเหรียญ นะคะ ใน ในเรื่องของความรัก ในช่วงนี้ในเดือนพฤษภาคมจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ สามถ้วย Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเน้นไปเรื่องของการทำงาน การหาเงินนะคะ เน้นไปเรื่องของ เอ่อ การหาเงินนะ เรื่องของการต่อสู้ เรื่อง และการเงินนะคะ ดังนั้นเรื่องของความรักมันเหมือนเป็น Wheel of Fortune รอเวลา สามถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะพบความรักที่ดีนะ Justice และก็ อัศวินถือเหรียญ มันยังไม่ถึงเวลาเท่าไหร่นัก แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบคนที่ถูกใจอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะมาจากลูกค้า อาจจะมาจาก สถานที่ที่ ที่เราจะ ที่เราจะ ไปชุมนุม นะ ไปชุมนุมนะคะ เหมือนกับสังสรรค์คนเยอะๆนะคะ มีเกณฑ์ที่เราจะไปพบความรักที่นั่น แต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้ยังนะคะ ยังนิ่งอยู่ ยังเป็นอัศวิน ถือเหรียญนะคะ กำลังมองคิดการไกลอยู่ว่า เออ เรื่องงาน เรื่องเงินฉันจะเป็นอย่างไร กระตุกกระตุ้นมานะคะ แต่เรื่องของ อ่า ความรักนะ มีเกณฑ์จะได้พบนะคะ แต่ว่าได้จาก เพื่อนร่วมงาน คนทำงาน งานสังสรรค์นะคะ มีเกณฑ์จะได้พบนะ แต่เป็น Wheel of Fortune การเวลาจะพาความรักเข้ามานะคะ ขอไพ่แนะนำ แต่มันเป็นไปแบบช้าๆนะคะ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ อืม ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่เน้นไปเรื่องของการหาเงินมากกว่า ตอนนี้นะ สำหรับ เอ่อ สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดชาว วันเสาร์ ไพ่แนะนำในเรื่องของ การงานนะคะ ไพ่แนะนำเรื่องของการงานมากกว่าการงาน ความรู้สึกค่อยเป็นค่อยไป เก้าถ้วยนะคะ ความสำเร็จความสุขนะ สำหรับคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะพบความรักครั้งใหม่ แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และในช่วงที่ผ่านมาหรือช่วงตอนนี้หรือใกล้ๆนี้ก็เป็นเน้นเรื่องของการงานการเงินมากกว่า โอกาสที่จะพบความรักนะคะ ก็มีแต่ว่าได้จากสถานที่นะ เพื่อนร่วมงานและงานที่สังสรรค์หรือลูกค้า สถานการณ์ช่วงนี้ก็เน้นของเรื่องของการเงินการงานเป็นหลักจะดีกว่านะคะ แต่มีเกณฑ์ที่จะพบสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาความรักครั้งใหม่ก็มาให้เราเลือกด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันอาจจะช้านะคะสำหรับคนวันเสาร์ ยังไม่โดดเด่นนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์อยู่แต่มันช้านะ แต่เป็นเน้นเรื่องของการงานการเงินมากกว่านะคะ ต่อไปชุดที่สาม คนกำลังคบหาคุยกันอยู่บ้าง ชาววันเสาร์นะคะ ที่กำลังคบหาคุยกันอยู่มากกว่าเพื่อน อาจจะไม่ถึงแฟนหรือไม่ระบุสถานะ หรือว่านะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะ ชาววันเสาร์นะคะ คุณมีไพ่ แปดถ้วย Empress นะคะ แปดถ้วย Empress นะคะ อืม เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ คนที่ชาววันเสาร์กำลังคบคุยอยู่เนี่ย เขาอาจจะเดินจากเราไปนะคะ อาจจะมีปัญหา หรือคุณกำลังคุยคุยกันอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเดินจากเรา เออเรานะคะ ชาววันเสาร์อาจจะเดินอยากจะเดินออกจากเขามานะ ไม่ค่อยมีความสุข ก็ ก็คุยอยู่แหละนะคะ แต่ทำไมเราถึงอยากจะเดินจากเขามา มีความรู้สึกอยากอยากห่างเหินนะคะ อยากจะเดินจากเพราะอะไร เรามาดูไพ่ของเขามีไพ่เดอะสตาร์ มีไพ่หกถ้วย เขาหยิบ เขาพยายามที่จะหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆ การช่วยเหลือให้กับเรานะคะ เราอาจจะคุยกันเป็นเพื่อนปรึกษากันได้ดี เขามีความจริงใจกับเรา เขามีความจริงใจกับเราสองถ้วย แล้วก็เจ็ดไม้เท้า เขาพยายามจะส่งสารมาหาคุณนะ เขาพยายามพูดคุยกับคุณทุกวัน The Sun เขาชอบคุณมากนะคะ แล้วก็เป็น สิบเหรียญ เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณเลย ชาววันเสาร์นะคะ ความรักที่กำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่สำหรับชาววันเสาร์เองนะ คุณมีเกณฑ์ที่ รู้สึก รู้สึกว่า ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ เพราะอะไร นะมันเหมือนกับว่าคนชาววันเสาร์อาจจะมีคนสองคนเข้ามา คนหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่งมองการไกล คนหนึ่งเป็นคนมองการไกล เป็นคนอ่า เก่งนะคะ แล้วก็ อีกคนอาจจะเป็นนักรบทหารตำรวจ หรือว่า ต่างชาติ เหมือนคุณ ไม่สามารถเลือกใครได้นะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ ชาววันเสาร์นะคะ แต่ว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขา พยายามที่จะมอบความจริงใจให้กับคุณ วันเวลาผ่านไปการความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นไปในรูปแบบไหน ไพ่ไฮโรแพนนะคะ ไพ่พระสติมาห้าเหรียญความห่างไกล นะ ชาววันเสาร์อาจจะต้องรู้สึกว่าใจเย็นไม่สามารถเลือกใครได้ เพราะอะไร เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพยายามที่จะ มอบความจริงใจให้กับคุณ แต่คุณอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะสำหรับชาววันเสาร์ในเดือนพฤษภาคม ความสัมพันธ์มันเลยรู้สึกว่ากลัวๆกล้าๆไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขา นะคะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ พยายามที่จะเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่และชอบคุณมาก มีความจริงใจให้กับคุณ นะคะ เรื่องราวจะสลับกันก็ได้ อาจจะเป็นชาววันเสาร์เองที่จริงจังจริงใจกับเขา มอบความรู้สึกดีๆให้กับเขานะ แต่เขาเงียบๆนิ่งๆ ที่เขาเงียบนิ่งไม่ใช่อะไรนะคะ ก็อาจจะเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีคนให้เลือกอยู่ ดังนั้นเลยไม่สามารถที่จะสานความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ อาจจะระบุยังไม่ระบุสถานะหรือว่ากำลังคบคุยกันอยู่ไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับชาววันเสาร์กำลังคบหาคุยกันอยู่นะคะ ไพ่แนะนำนะคะ นั่นแหละนะคะ เจ็ดดาบ สามเหรียญนะคะ เจ็ดดาบนี่แหละนะคะ สามเหรียญ และก็เก้าเหรียญ นะมันอาจมีการแบ่งใจ กำลังอยู่ในช่วงของดูใจอยู่นะ Wheel of Fortune นั่นแหละค่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็สองเหรียญนี่แหละ ความสัมพันธ์มันยังไม่ตรง ไม่ ไม่สามารถสมดุล มันไม่สมดุลกัน เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจริงใจ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีให้เลือกสองคนนะคะ ในความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคม บางท่านอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้ อาจจะไม่ใช่ช่วงเดือนพฤษภาคม แต่เป็นช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่ง แล้วตรงนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นนะคะ ตรงหรือไม่ตรงอย่าไปซีเรียสเนาะ ดูเป็นเพื่อนแม่หมอมาถึงจุดนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ เอาไว้สำหรับบางท่านก็อาจจะตึกอาจจะคล้ายๆ ก็ลองดูเป็นแนวทางเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ